สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้นะครับทางช่องนะครับจะมารีวิวนะครับ ชุดทดลองปลูกเห็ดฟางนะครับ ชุดที่เห็นนะครับ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทาง สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ในชุดนะครับจะประกอบไปด้วยก้อนเชื้อพร้อมใช้งานนะครับ ทั้งหมด สิบ ก้อนนะครับ นี่ครับลักษณะของก้อนเชื้อพร้อมใช้งานจะเป็นก้อนเชื้อ เอ่อเดินเต็มก้อนนะครับ จับดูรู้สึกแข็งๆนะครับ แน่นๆแข็งๆนี่คือก้อนเชื้อพร้อมใช้งานนะครับ จำนวน สิบ ก้อนนะครับ แล้วก็อาหารเห็ดนะครับ หนึ่งถุงใหญ่นะครับ เอาไว้คลุกเคล้าก้อนเชื้อเห็ดนะครับจำนวน สิบ ก้อนนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเส้นใยในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการทำนะครับ ให้สามรูปแบบทั้งกองเตี้ยกองสูงแล้วก็ตะกร้านะครับ รวมถึงนะครับ ขั้นตอนการดูแลหลังการทำแล้วก็การแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับเห็ดฟางไปให้นะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางทั้งหมด สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจก็สามารถนะครับ คอมเมนต์นะครับหรือโทรมาที่เบอร์นี้ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สี่ หก นะครับ นะครับ ถ้าไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ชุดทดลองชุดนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ